ลืมใส่ไข่ใส่ไข่กันพี่น้อง
มามาใครจะกิน
จะอะไรค่ะอยากใส่ก็ พี่น้องสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ตุ่มใส่ซอสมะเขือเทศเลยนะพี่น้อง
ครับไม่ได้แบบนี้ คือหอยหน่อย
มันจะตึงเนาะ ใส่ไข่ก่อนพี่น้อง
กินยังกินบักโลนี่ บ่กินนี่กินบักโลนี่
ตุ่มใส่ไข่เป็ดนะคะ
กินมักกะโรนีดอก ไอ้6 โมงต้น ไม่กิน
กระทะใหญ่เลยค่ะ ใส่ไข่เป็ดนะคะเจ๊ตุ่มกินไข่เป็ดไม่กินไข่ไก่ ใส่ไข่3 ฟอง รอให้แห้งสักหน่อยกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ35 ล้านดวงใจค่ะผัดมักกะโรนี สวัสดีค่ะอรไทย <laughs> พิมพ์ผิดไม่เป็นไรค่ะพี่น้องไม่ต้องลบพิมพ์มาได้เลยขอให้ใช้คำสุภาพก็พอค่ะ สวัสดีนะคะ PRINN ขอบคุณนะคะ โอ้เจ๊ตุ่มก็ทำตามเจ๊ตุ่มแหละพี่น้องเจ๊ตุ่มไม่เก่งเรื่องทำกับข้าวนะ เรื่องทำกับข้าวเจ๊ตุ่มสู้ใครไม่ได้นะ ทำไม่เป็นไม่เก่ง ลูกสาวอยากกินก็เลยทำให้ลูกสาวกิน กินรสกันด้วยพี่น้อง หวานได้ อันนี้ได้เดี๋ยวจะความเค็ม เดี๋ยวเกลือลงไปสักนิดนึง เพราะว่า ยังไม่ถึงรส ไอ้ผมจะไม่ใช้น้ำปลานะ ไม่ชอบใช้น้ำปลา จะใช้เกลือ ปรุงรสอีกสักหน่อยก่อนพี่น้อง โอเคแล้ว เอารสนี่แหละ รอให้มันแห้งหน่อยนึง ให้น้ำมันแห้งหน่อยหนึ่งก่อน ขอบคุณค่ะ22 ล้านดวงใจ ผัดมักกะโรนีค่ะ ใส่หมูสับ ว่าจะเอาไก่ สวัสดีค่ะ แม่ตะวัน สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ผัดมักกะโรนีจ้าแม่ ผัดมักกะโรนี ลูกสาวอยากกินก็เลยผัด ทำไม่เป็นหรอก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีปีใหม่ไม่ได้เจอกันนาน สวัสดีค่ะยายยุพิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบ